ก็นะครับวันนี้สวนลุงล้านมาอยู่ที่ตลาดไทยนะครับ เป็นร้านเฮียชอบนะครับเฮียชอบก็รับผลไม้มาจากพี่ทรงวุฒินะครับ เป็นเฟิ่นหงมี่หงเป่าซือแล้วก็หงจ้วนนะครับแตงโมบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ จากราชบุรีนะครับ ก็จะมาแนะนำร้านเฮียชอบนะครับ ก็เดี๋ยวผมอยู่กับพลวิทย์นะครับ น้องพลวิทย์ให้น้องพลวิทย์ชิมนะครับ รสชาติเป็นไงครับ
กรอบครับหวานดีครับผม
หวานดีนะครับนี่ไส้แดงนะครับ อันนี้ไส้แดงทั้งหมดเลยนะครับ เอามาจากสวนพี่ทรงวุฒินะครับ อันนี้น้องเขาก็กำลังจัดให้นะครับ ซื้อไปให้พระท่านทดลองชิมนะครับ10 กิโลนะครับเนี่ย ของ พี่เฮียชอบขายอยู่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ขายมา30 ปีครับตั้งตลาดเปิดวันแรกใช่ครับ
ขายมา 30 ปีแล้วนะครับ
นานมากนะครับ
ก็ใครที่
วันแรกของตลาดไทยที่เปิดเลย
โอ้
ยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
ครับ
โหแดงมาก
ไส้แดง
นี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นหงจ้วนนะครับ
เลยครับนี่ครับ
ของจ้วน
หงจ้วนนะครับ รับมาจากสวนพี่ทรงวุฒินะครับสวนพี่ทรงวุฒิก็ใครที่สนใจฝรั่งไส้แดงนะครับ มาที่ ร้านเฮียชอบได้นะครับ ที่ตลาดผลไม้รวมนะครับ หลังธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารกรุงเทพเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ
บ้านแพ้วเกษตรพัฒนา
ครับผม ก็นี่นะครับ ก็เป็นฝรั่งไส้แดงซะส่วนมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งไส้แดงนะครับนี่ ฝรั่งไส้แดง นี่ก็จะเป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ
หวานกรอบของพี่ทรงวุฒิ
ครับ ของสวนพี่ทรงวุฒิเนี่ยผมได้ชิมมาหลายรอบนะครับ ผมสั่งเวลาผมจะสั่งไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะสั่งจากสวนพี่ทรงวุฒินะครับ เพราะว่า เป็นฝรั่งไส้แดงที่ ทำคุณภาพได้นะครับ รสชาติถึงนะครับ บางที่นี้อาจจะแดงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ารสชาติไม่ได้นะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นนี่ครับ ก็จะเป็น หงเป่าซือหงจ้วนเฟิ่นหงมี่นะครับ ร้านเฮียชอบนะครับเนี่ยนะครับ ตลาดไทยหลังธนาคารกรุงเทพนะครับ หลังธนาคารกรุงเทพนะครับ กิมจูก็มีนะครับ กิมจูก็มีนะครับ แต่ว่าใครที่ต้องการฝรั่งไส้แดงนะครับ ฝรั่งไส้แดงเฟิ่นหงมี่หงเป่าซือหงจ้วนก็ มาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ ร้าน เฮียชอบนะครับร้านเฮียชอบนะครับนี่นะครับ เจ้าของร้านนะครับใจดีนะครับ อันนี้เฮียชอบเจ้าของแผงนะครับ ก็เฮียพูดถึงตลาดฝรั่งไส้แดงนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ตลาดไส้แดงตอนนี้คนก็จะเริ่มนิยมกันมากขึ้นแล้ว
ครับ
พอรสชาติมันจะกินหวานกรอบอร่อยนะ
ครับผม
เป็นฝรั่งสายพันธุ์ที่ว่าเพิ่งจะเริ่มต้น มาช่วงระยะ4-5 ปีก่อนเนี่ยประมาณนั้นนะ
ยังมีของน้อยอยู่
ใช่ช่วงนั้นเขาก็จะ
ครับ
นิยมกิมจูแล้วตอนหลังนี่พอไส้แดงออกมาก็จะหันมานิยมไส้แดงกันเยอะ
ครับผม
ลูกค้า ก็คือออเดอร์มาตลอดเลยไส้แดงตัวนี้นะ
ครับ เวลาเขาถามหาเขาจะมาถามหายังไงครับ
ถ้าถามหาก็คือร้านชอบผลไม้
อ๋อ
ตลาดไทยอาคารผลไม้รวม
ครับผม
นะสามารถที่จะมาดูสินค้าเราได้ทุกวันตั้งแต่7 โมงเช้า ถึง6 โมงเย็นทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับ ครับผม
นะ สินค้าเรารับประกันคุณภาพส่วนทรงวุฒินี่เขาหวานกรอบอร่อยมากเลยลูกค้านี่คือถามหาตลอดเลยนะ
ครับผม ครับผม
มาครับ
ก็นะครับร้านเฮียชอบนะครับนี่ผลไม้เต็มเลยนะครับ อยู่กับตลาดไทยมาหลายสิบปีนะครับ30 ปีนะครับ30 ปีนะครับ
ตั้งแต่วันแรกเลย
เป็น ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับเนี่ย ฝรั่งไส้แดงก็ตลาดไปได้อีกไกลนะครับจากพ่อค้าที่ขายยืนยันนะครับ ที่ตลาดไทยนะครับก็นะครับ ก็ใครสนใจฝรั่งไส้แดงก็แบบราคาส่งก็ มาถามที่ร้านเฮียชอบได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวเบอร์ขึ้นให้ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นใบ
อันนี้ผลไม้ เป็นพืชชมพู่
ครับผม
ส่วนอันนี้จะเป็นฝรั่งครับ
ฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นใบรับรองสินค้าเกษตรจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ
ใช่ กรมวิชาเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับอันนี้ก็จะเป็นใบรับรอง
ของฝรั่งอันนี้ชมพู่ครับ
ฝรั่งนะครับฝรั่งนะครับ นี่แล้วก็ชมพู่นะครับ
ใช่
มั่นใจได้นะครับ สวน ร้านเฮียชอบนะครับร้านเฮียชอบนะครับ
อันที่สวยนะ